รู้หรือไม่พระสงฆ์รูปนี้มีส่วนช่วยในการสืบทอดพระพุทธศาสนาในประเทศศรีลังกาที่ศาสนาพุทธนั้นเกือบจะล่มสลาย ย้อนกลับไปเมื่อ 300 ปีที่แล้ว ประเทศศรีลังกานั้นได้เสียเอกราชให้กับประเทศโปรตุเกสส่งผลเสียมากมาย ทั้งโดนเผาวัด พระพุทธรูปถูกเผา ร้ายแรงกว่านั้นคือ พระภิกษุสงฆ์ถูกฆ่า ทำให้ศรีลังกานั้นไม่มีพระสงฆ์อยู่เลย เหลือเพียงแค่สามเณรเท่านั้น จึงไม่มีใครสามารถบวชพระให้ได้ พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั้นได้รับส่งคณะสงฆ์นำโดยพระอุบาลีมหาเถระไปช่วยฟื้นฟูพระพุทธศาสนา พระอุบาลีนั้นทำงานหนักมาก ใช้เวลาถึง 3 ปีก็สามารถบวชพระใหม่ไปได้กว่า 700 รูป จนสุดท้ายนั้นท่านก็มรณภาพที่ศรีลังกา ชาวศรีลังกานั้นได้เห็นคุณค่าของชาวสยาม จึงได้ให้เกียรติตั้งชื่อนิกายสงฆ์ใหม่นี้ว่า สยามนิกายนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันนี้พระสงฆ์ที่ศรีลังกาก็ยังสืบไม่เห็นถึงปัจจุบันนี้ครับ